มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำสีาป
มีค่าล้ำ เลอเลิศประเสริฐศร มีอะไรเท่าไร
ละแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
ทุกสิ่งเป็นแบบนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
รู้ว่าแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
จากเจ้าชายสุดร้อนคว้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี วันนี้เรามีธรรมะ
ทิ้งอบายแห่งไหลหลง
เรามาพบพระศึกษาชีว
บำเพ็ญทุกข
ี ชีวิตเราจะได้เปรมปรี
กิริยา เห็นกายจนหิวโห
ความสุขโชคด
ยร่องรีอยสุดสังเวทนา
จะเป็นของเรา ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
แล้วจึงได้รู้ว่า ไม่ใช่หนทางสว่าง
ธรรมจารีสุขังเสติ อัสมิงโลเกปรัมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า
พระเหตุลงสู่ค้นพบ
ธัมโมหเวรักขติธรรมจาริง
การเรียนจบ ของจักรวาล
ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
ทำทางที่จะว่ายคลาน
ธัมโมสุจินโน
วัฏ
สุขมาวหติ
สงสารนั้นต่อทุกลม
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว
สายพินที่ดินนั้นเธอปล่อยให้มันเริ่มหย่อนลง
ย่อมนำความสุขมาให้ นาทุกขติงคัจฉติธรรมจาร
ละเลยและเลือนหลง
ี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน
เริ่มคงสำเนียงเป็น ไหม แต่สายพินกี่ครั้งครั้งเธอเปลี่ยนไปถึงจบลาไกล
ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ
ถึง
ธรรมเทศสีปราภโว
คราวที่เจ็บสาย ขาดพ้นไปดังไหล
ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน เมื่อวานนี้ ลมแรงยิ่งตอนหัวเย็นๆหัวค่ำๆนี่ ลมแรงใบไม้นี่ปลิวว่อนเลยล่ะหลวงตาก็คิดไว้แล้วว่าพรุ่งนี้อากาศจะเย็นลงอย่างแน่นอน ก็เป็นจริงดังที่ว่า พยากรณ์ได้ถูกต้องแม่นยำ ยิ่งกว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเสียอีก นะ อากาศก็เย็นลงจริงๆเลย หนาวเย็นพอสมควรต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพนะท่านทั้งหลาย อย่าให้โรคภัยไข้เจ็บมันเข้ามาเบียดเบียน สาเหตุของการเกิดโรคภัยไข้เจ็บอย่างหนึ่งก็คืออุตุนี่แหละ อุตุสมุฏฐานเกิดขึ้นจากความเปลี่ยนแปลงของฤดูกาล ถ้าเรารู้จักระมัดระวังป้องกันไม่ให้เจ็บไข้ได้ป่วย ก็จะดีมิใช่น้อยเลยทีเดียว แม้ว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยจะเป็นเรื่องธรรมดา ของสังขารร่างกายแต่ว่าถ้ามันเกิดจากภายนอกเนี่ยเราสามารถป้องกันได้อยู่ เกิดจากดินฟ้าอากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราก็ป้องกันไว้นะทำร่างกายให้อบอุ่นไว้ นะออกกำลังกายบ้างห่มผ้าหนาๆนะก่อนหลับก่อนนอนอย่าเผลอเปิดพัดลมโดยเฉพาะลูกๆหลานๆของเรานี่ คนเฒ่าคนแก่ก็เช่นเดียวกัน อย่าได้เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นอันขาด มันบั่นทอนสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บต่างๆโรคแปลว่าสภาพที่มันบั่นทอนที่มันเสียดแทง ร่างกายของเราให้เราเกิดความทุกข์ความเดือดร้อนวุ่นวาย ถ้าเป็นแล้วก็ต้องรักษา รักษาไม่หายก็ต้องตายจากกันไป ก็ ป้องกันไว้รักษาชีวิตไว้หวงแหนชีวิตไว้ เพื่อที่จะได้บำเพ็ญคุณงามความดีสร้างบุญบารมีต่อไป มีท่านสาธุชน บอกมาบอกว่าหลวงตาอยากจะฟังเรื่องราวของพระเทวทัตบ้าง เล่าให้ฟังบ้างสิบ้างสินะ น่าสนใจนะพระเทวทัตเนี่ยถือว่าเป็น คู่แค้นคู่แค้นคู่ล้างคู่ผลาญของพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย นะหลวงตาก็จะเล่าให้ฟัง เล่าให้ฟัง พอสมควร พระเทวทัตเนี่ยนะพระเทวทัตนี่ถือว่า เป็นคู่ล้างคู่ผลาญพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกภพทุกชาติ ตั้งแต่ ชาติต้นๆเนี่ยที่ท่านได้กล่าวไว้บอกว่าพระเทวทัตเนี่ยกับพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยเขา เกิดเป็นพ่อค้า ค้าขายนี่แหละนะก็เดินทางไปเมืองเมืองหนึ่ง นะในเมืองนั้นก็มีหญิงยากจนคนหนึ่งเอาถาดทองคำมาขาย นะถาดทองคำ เพราะพระเทวทัตเนี่ยซึ่งเป็นพ่อค้าขี้โกง เป็นพ่อค้าขี้โกงก็มาหาซื้อ มาหาซื้อ ของเก่าเห็นถาดทองคำนี่ ก็บอกคุณยายนั้นว่ามันไม่ใช่ทองมันไม่ใช่ถาดทองอะไรหรอกมันเป็นของไม่มีค่าอะไรนะเป็นถาดธรรมดา ถาดตะกั่วธรรมดาขอซื้อในราคาถูกๆนะแต่คุณยายนี่คิดว่าถาดนี้ต้องเป็นถาดทองแน่นอน แม้ว่ามันจะมีคราบ นะเปื้อนนะก็ยังคิดว่ามันเป็นถาดทองคำของจริง ก็เลยไม่ยอมขายให้กับพ่อค้าขี้โกง นะ ทีนี้พระโพธิสัตว์ของเราก็เกิดเป็นพ่อค้าเหมือนกัน เกิดเป็นพ่อค้าแต่เป็นพ่อค้าสุจริต เป็นพ่อค้าที่ รับซื้อสิ่งของเนี่ยตรงไปตรงมาซื่อสัตย์มีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้า ก็ไปหาคุณยายนี่เช่นเดียวกันก็มองดูว่านี่เป็นของเป็นทองคำจริงๆด้วย เป็นทองคำคุณยายเป็นทองคำก็เลยขอซื้อในราคาที่ตรงไปตรงมาคุณยายก็ขายให้เพราะว่าพ่อค้านี้ซื่อตรง บอกว่าเป็นถาดทองคำ พระโพธิสัตว์ของเราก็เลยได้ถาดทองคำนั้นไปนะและก็ให้ราคาอย่างงามแก่คุณยาย พ่อค้าขี้โกงนี่พ่อค้าขี้โกงไม่พอใจอย่างมากหาว่าพ่อค้าสุจริตนี่ไปตัดหน้าเขา อุตส่าห์จะได้ราคาถูกๆแล้วนี่กลับมาตัดหน้าเสียอีก ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานกำขี้ดินทรายกำดินทรายขึ้นมาบอกว่าจะขอจองล้างจองผลาญ เจ้าพ่อค้านี้ ไปทุกภพทุกชาตินะ เท่าเม็ดทรายนี่แหละนะเม็ดทรายในกำนี้ในกำมือนี้ มีกี่เม็ดก็จะขอจองเวรจองกรรมไปตลอดเม็ดหนึ่งก็ชาติหนึ่งเม็ดทรายไม่รู้เท่าไหร่ก็เลยจองเวรจองกรรมมาเรื่อยๆ นะพ่อค้าขี้โกงก็คือพระเทวทัต ส่วนพ่อค้า สุจริตพ่อค้าที่ซื้อตามความเป็นจริงใจซื่อมือสะอาดก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย นะก็เลยมีการจองเวรกันมาเรื่อยๆ จนกระทั่งชาติสุดท้ายที่มาเกิดเป็นพระเทวทัตนี่แหละมาเกิดเป็นพระเทวทัตนี่ก็เป็นญาติกันกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละ นะพระเทวทัตนี่เป็นลูกของพระเจ้าสุปพุทธะ กับพระนางอมิตานะพระนางอมิตาซึ่งเป็น ญาติกันนะเป็นญาติกันกับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเพราะว่าพระนางอมิตาเนี่ยก็เป็นน้องของพระเจ้าสุทโธทนะนั่นเอง นะก็เป็นญาติกัน นะและก็เทวทัตเนี่ยก็เป็นพี่ชายของพระนางยโสธราพิมพา นะ พระชายาของเจ้าชายสิทธัตถะ เรียกว่าเป็นญาติสนิทมิตรที่รักกันนั่นแหละนะแต่ว่ามันได้ผูกอาฆาตกันมา ก็เลยจองเวรจองกรรมกันมาเรื่อยๆนะ ในครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ยเสด็จ เยี่ยมกรุงกบิลพัสเยี่ยมพระญาติ ก็มีบรรดา พระกุมารทั้งหลายนี่ออกบวช ตั้งแต่พระอานนท์ตั้งแต่เจ้าชายอานนท์เจ้าชายพระคุเจ้าชายกิมพิละเจ้าชายอนุรุทธะ เจ้า กาลุทายีอมาตย์ และก็ อุบาลีอุบาลีก็ออกบวชด้วย เรียกว่าเจ้าชายฝ่าย กรุงกบิลพัสนี่ นะฝ่ายกรุงกบิลพัสฝ่ายสักยวงศ์ก็ออกบวชทางฝ่ายโกริยวงศ์ก็คือพระเทวทัตเจ้าชายเทวทัตก็ออกบวชด้วยนี่ แต่ละองค์ก็ได้บรรลุธรรมนะส่วนพระเทวทัตเนี่ย ได้ฌานโลกีคือมีฤทธิ์มีเดชสามารถห่อเหินเดินอากาศแปลงร่างได้ ก็ไปสมคบกับ คือ พอมีฤทธิ์มีเดชแล้วก็อยากเป็นใหญ่เป็นโต อยากเป็นใหญ่เป็นโตอยากทำงานแทนพระพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้านี่แก่ชราแล้ว ควรจะ มอบหมายการดูแลพระสงฆ์ให้กับพระเทวทัตนะเทวทัตก็มีลาภสักการะเกิดขึ้นนะเพราะอาศัยฤทธิ์เพราะอาศัยฌานของตัวเองก็มีโยมศรัทธาเลื่อมใสมากมายเยอะแยะเลย นะก็เลยหลงตัวเองนะเพราะได้ฌานได้ฤทธิ์หลงตัวเอง ก็ไปสมคบกับ เจ้าชายอชาตศัตรู นะยุยงให้เจ้าชายอชาตศัตรูปลงพระชนพระบิดาคือพระเจ้าพิมพิสาร แล้วก็ร่วมมือกับเจ้าชายอชาตศัตรูนี่ให้มอมเมาเอาเหล้านี่ให้ช้างนาราคีรี กินนะกินแล้วเมาแล้วก็เอามาจะทำร้ายพระพุทธองค์นะ จะทำร้ายพระพุทธองค์แต่ว่าพระอานนท์นี่ยอมสละชีวิต ยอมสละชีวิตของตัวเองนี่เพื่อที่จะ ขวางช้างนาราคีรีนี่ไม่ให้มาทำร้ายพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็แผ่เมตตาให้กับช้างนาราคีรี แล้วก็พระเทวทัตนี่ก็ไป ทำอะไรก็ไม่สำเร็จพูดง่ายๆก็ให้ไปจ้างนายขมังธนูนะมายิงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ว่าพวกนี้ก็ออกบวชหมดเพราะ เมตตาพระเมตตาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่เรียกว่าไม่ประสบผลสำเร็จ กลิ้งอันนี้นะไปขึ้นเขาคิชกูฏแล้วกลิ้งก้อนหิน จะมาทำร้ายพระพุทธเจ้าก็ไม่สำเร็จอีก ก้อนหินนั้นกลิ้งลงมาก็ไปถูกกิ่งไม้ แล้วก็แตก กระทบกับก้อนหินอื่นแล้วก็แตกสะเก็ดมีแต่สะเก็ดก้อนหินเท่านั้นที่กระเด็นกระดอนมาถูกพระบาทพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจนพระโลหิตห่อ ท่านจึงได้บัญญัติไว้ว่าผู้ทำพระพุทธเจ้า ผู้ทำร้ายพระพุทธเจ้าจนพระโลหิตห่อขึ้นนี่ถือว่าเป็นอนันตริยกรรม เนี่ยแล้วก็ พระเทวทัตก็ทำอนันตริยกรรมแล้วทำร้ายพระพุทธเจ้า ทำอะไรก็ไม่สำเร็จนะก็เลย เชิญชวนพระมาเป็นบริวารว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านปฏิบัติไม่เคร่งครัด มาอยู่กับเราดีกว่านะก็เลยขอเข้าไปขอพระพุทธเจ้า บอกว่านะขออะไรขอบัญญัติ5ประการนะขอบัญญัติ5ประการขอว่า พระสงฆ์สามเณรพระภิกษุนี่ จะต้องบิณฑบาตเป็นวัดนะจะต้องบิณฑบาตเป็นวัดห้ามรับกิจนิมนต์2นะให้อยู่ป่าเป็นวัดห้ามอยู่ในบ้านในวัดอย่างเด็ดขาดให้อยู่ในป่าโดยเฉพาะป่าช้า นะให้อยู่โคนไม้เป็นวัดนะอยู่โคนไม้ตลอดชีวิตเลย ไม่ต้องไปอยู่ในที่มุงที่บังอะไรอย่างอื่นให้อยู่ที่โคนต้นไม้ นะนอกจากนั้นแล้วให้ทำอะไรอีกให้ถือผ้าบังสุกุลนะห้ามรับคฤหบดีจีวรมีญาติมีโยมมาถวายผ้าจีวรก็รับไม่ได้ แล้วข้อสุดท้ายก็คือห้ามฉันเนื้อฉันปลา ให้ฉันแต่พืชแต่ผักฉันมังสวิรัติพูดง่ายๆนี่คือคำขอของพระเทวทัต 5 อย่างแต่พระพุทธเจ้าก็ไม่อนุญาต พระพุทธเจ้าบอกว่าชีวิตของพระเนี่ยเนื่องด้วยญาติโยมเนื่องด้วยผู้อื่น เราจะกินอย่างนั้นอย่างนี้โดยเฉพาะเนี่ยไม่ได้เขาเอาอะไรมาให้ก็ต้องฉัน แล้วก็อยู่ตามที่ต่างๆตามเหมาะตามควรแก่ฐานะ ไม่ใช่ว่าจะต้องอยู่ป่าตลอดชีวิตไม่ใช่ว่าจะบิณฑบาตตลอดชีวิตคือมันเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สามารถบินได้ก็ไม่ต้องบินนะหรือว่าสถานที่แห่งไหนมันไม่สามารถบิณฑบาตได้เนี่ยก็ไม่ได้บังคับว่าจะต้องบินตลอด เนี่ยพระพุทธเจ้าก็ไม่อนุญาตคือพระองค์มองเห็นการไกลว่าให้อนุโลมไปตามสภาพแวดล้อมต่างๆพระเทวทัตก็ไม่พอใจนะไม่พอใจอย่างมากเลย ไม่พอใจผูกอาฆาตพยาบาทพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างมากเลยล่ะนะผูกอาฆาตพยาบาทจองเวรจองกรรมกับพระพุทธเจ้า ในที่สุดก็ถูกแผ่นดินสูบ ถูกแผ่นดินสูบ นะแผ่นดินรองรับความชั่วของพระเทวทัตไม่ไหวถูกแผ่นดินสูบนะถูกแผ่นดินสูบแล้วก็สำนึกได้แผ่นดินสูบลงไปนี่จนกระทั่งเหลือแต่คางกระดูกคาง จะมุดลงไปแล้วก็เลยยอมพระพุทธเจ้า ว่าขอให้พระพุทธเจ้าได้อภัยให้ด้วยเถิดข้าพเจ้าขอถวายกระดูกคางนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนี่ยก็เลยถูกแผ่นดินสูบถูกแผ่นดินดูดลงไปแล้วก็ไปเกิดในนรกอเวจีป่านนี้ก็คงจะไหม้ในนรกอเวจีนั่นแหละพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยตรัสว่าเนี่ยพระเทวทัตนี่ หลงตัวเอง หลงตัวเองมัวเมา ในลาภในสักการะในคำยกย่องสรรเสริญ ลาภสักการะคำยกย่องสรรเสริญอะไรต่างๆมันเกิดขึ้นมาเพื่อทำลายพระเทวทัตเพื่อทำพระเทวทัตให้พินาศ และพระองค์ก็ตรัส ตรัสมีพระดำรัสว่า ลูกกล้วยผลกล้วยเนี่ยมันฆ่าแม่ของมัน นะขุยไผ่ฆ่าต้นไผ่ขุยอ้อฆ่าต้นอ้อ ลูกม้าอัสดรฆ่าแม่ม้าอัสดร ลาภสักการะและคำสรรเสริญทั้งหลายก็ฆ่าคนโง่ฆ่าคนชั่ว นะเห็นไหม ต้นกล้วยนี่ต้นกล้วยต้นไหนก็แล้วแต่มันมีดอกมีผลออกมา คนก็จะไปตัดต้นนะมันฆ่าแม่ของมัน ต้นไผ่ก็เหมือนกันต้นไผ่ต้นอ้อก็เหมือนกันม้าอัสดรลูกม้าอัสดรก็เหมือนกัน ม้าอัสดรเนี่ยถ้ามันคลอดลูกมาแล้วแม่มันก็ต้องตาย นะ คนชั่วทั้งหลายก็เหมือนกัน คนชั่วคนโง่นะมีสติมีปัญญาแต่ว่าใช้สติใช้ปัญญาใช้ความรู้ไปในทางที่ไม่ถูกต้องไปคดไปโกงโกงบ้านโกงเมืองอย่างนักการเมืองทั้งหลายนี่ โกงบ้านโกงเมืองก็ไม่รอดปลอดภัยก็ถูกดำเนินคดีเนี่ยเพราะฉะนั้น คนที่หลงอำนาจหลงลาภสักการะหลงคำสรรเสริญเยินยอก็มักจะพินาศ เพราะฉะนั้นให้เรามีสติมีปัญญาในการดำเนินชีวิตในการอยู่ในสังคมต่างๆโมหะความหลงความมัวเมา ไม่เข้าใจว่าชีวิตมันไม่เที่ยงมันไม่จีรังยั่งยืนไม่มีอะไรเป็นของของเราเราไม่เข้าใจตามสภาวะที่เป็นจริงรู้อยู่แต่ว่าถูกโมหะมันครอบงำถูกความหลงถูกความโลภในลาภสักการะถูกความมัวเมาในลาภสักการะในคำสรรเสริญเยินยอมันครอบงำเกินไป ไม่รู้ไม่เข้าใจตามสภาวะที่เป็นจริงว่าสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เมื่อไม่เข้าใจแล้วเราก็เลยเป็นทุกข์ตลอดไป เป็นทุกข์ตลอดไปต้องพินาศชีวิตก็พัง ชีวิตพังในโลกนี้แล้วก็ไปสู่โลกหน้าก็มีความทุกข์ตลอดไปเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นให้เราดำเนินชีวิตด้วยสติด้วยปัญญาก็จะนำพาให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์และประสบกับความสุขสงบตลอดไปธรรมะสวัสดีเจริญพร